สวัสดีค่ะ รู้ก่อนป้องกันได้ รักษาทัน สมองพิการค่ะ ภาวะสมองพิการหรือ Cerebral Palsy ไม่ใช่โรคติดต่อ และไม่ใช่ความผิดปกติทางจิต แต่เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากการเสียหายของสมองส่วนที่ควบคุมการเคลื่อนไหวในช่วงที่สมองกำลังพัฒนา การมีความรู้อย่างถูกต้องจะช่วยให้เราเข้าใจและรับมือกับภาวะนี้ได้อย่างเหมาะสม เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ป่วยค่ะ ภาวะสมองพิการคือความผิดปกติถาวรที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวและท่าทาง เกิดจากการที่สมองส่วนควบคุมกล้ามเนื้อได้รับบาดเจ็บ หรือพัฒนาไม่สมบูรณ์ แม้รอยโรคในสมองจะไม่ลุกลามเพิ่มขึ้น แต่ลักษณะอาการทางกายภาพสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามการเจริญเติบโต หากไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้องอาจเกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาได้ค่ะ สาเหตุของภาวะสมองพิการส่วนใหญ่เกิดขึ้นตั้งแต่ทารกอยู่ในครรภ์หรือระหว่างการคลอด เช่น การติดเชื้อของคุณแม่ขณะตั้งครรภ์ ภาวะขาดออกซิเจนระหว่างคลอด การคลอดก่อนกำหนด หรือทารกมีน้ำหนักตัวน้อยมาก ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อการพัฒนาของเซลล์สมองในช่วงวิกฤตค่ะ นอกจากนี้ ภาวะสมองพิการอาจเกิดขึ้นได้ในช่วงหลังคลอด จนถึงวัยเด็กตอนต้น ประมาณ 2-3 ขวบ สาเหตุอาจมาจากอาการเจ็บป่วยรุนแรง เช่น เยื่อหุ้มสมองอักเสบ ภาวะตัวเหลืองอย่างรุนแรงที่ไม่ได้รับการรักษา หรือการบาดเจ็บทางสมองจากอุบัติเหตุ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อเนื้อเยื่อสมองที่กำลังเติบโตค่ะ ผลกระทบหลักของภาวะสมองพิการ คือความผิดปกติของการเคลื่อนไหว เช่น กล้ามเนื้อแข็งเกร็ง หรือ spasticity การเคลื่อนไหวที่ควบคุมไม่ได้ หรือการทรงตัวลำบาก อาการเหล่านี้อาจส่งผลต่อการเดิน การหยิบจับสิ่งของ และความตึงตัวของกล้ามเนื้อที่ผิดปกติ ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะข้อต่อยึดติดในอนาคตค่ะ นอกเหนือจากการเคลื่อนไหว ผู้ป่วยบางรายอาจได้รับผลกระทบในด้านอื่น ๆ ร่วมด้วย เช่น ความบกพร่องทางการพูดและการสื่อสาร ปัญหาการมองเห็นหรือการได้ยิน ภาวะการเรียนรู้บกพร่อง หรืออาการชัก ซึ่งความรุนแรงจะแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ตามตำแหน่งของสมองที่ได้รับความเสียหายค่ะ แนวทางการรักษาเน้นที่การฟื้นฟูสมรรถภาพมากกว่าการทำให้หายขาด กายภาพบำบัดเป็นหัวใจสำคัญในการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และป้องกันข้อติด กิจกรรมบำบัดช่วยฝึกทักษะการใช้ชีวิตประจำวัน และอรรถบำบัดช่วยเร่งการสื่อสารเพื่อให้ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากที่สุดค่ะ การรักษาทางการแพทย์อื่น ๆ อาจรวมถึงการใช้ยาเพื่อลดความเกร็งของกล้ามเนื้อ การใช้อุปกรณ์เสริมช่วยเดิน หรือในบางกรณีอาจต้องมีการผ่าตัดเพื่อแก้ไขความผิดปกติของกระดูกและเอ็น การรักษาต้องอาศัยทีมสหวิชาชีพที่ทำงานร่วมกับผู้ปกครองอย่างใกล้ชิด เพื่อวางแผนการดูแลที่เหมาะสมที่สุดค่ะ การป้องกันภาวะสมองพิการ เริ่มต้นที่การดูแลสุขภาพครรภ์อย่างเคร่งครัด การฝากครรภ์อย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดความเสี่ยงจากการคลอดก่อนกำหนด การฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัดเยอรมันก่อนตั้งครรภ์และการหลีกเลี่ยงสารพิษ หรือยาที่ไม่ได้สั่งโดยแพทย์ ช่วยลดความเสียหายของสมองทารกได้ค่ะ สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life.